สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้โห มาดูวิธีแบ่งเอ็นตัดหญ้านะฮะ เอ็นสลิงซะด้วยนะฮะ ทำไมต้องแบ่งเอ็นด้วยล่ะ เอาก็ใช้ไปตัดไปสามเมตร ใส่กระปุกไปสามเมตรแล้วก็ ก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะ ทำไมจะต้องมาแบ่งให้มันเป็นสามเมตรเท่าๆกัน นะฮะเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยนะ ก็ วันนี้นะฮะวิธีแบ่งเอ็นนะฮะ ทำไมอ่ะจะต้องแบ่งเอ็นให้มันได้สามเมตรตลอดเลยเหรอแล้วก็ ในสามเมตรเนี่ยมันจะ จำเป็นต้องแบ่งให้มันเท่าๆกันอย่างนั้นเหรอ คือปกติเขาขายเอ็นมาเนี่ย คือเอ็นปกติเนี่ยถ้ามากับ จากบริษัทเลย นะฮะมันก็จะมาประมาณ ประมาณสิบห้าเมตรนะฮะ คือมาเป็นม้วนใหญ่นะฮะเขาจะทำให้ลงตัวนะฮะ เห็นไหมฮะสิบห้าเมตร อยู่แถวๆนี้นะฮะใช่ไหม ก็คือ ตัวของเอ็นเนี่ยนะฮะ มันจะมาสิบห้าเมตร แต่เราจะใช้แค่สามเมตรนะฮะสามห้าสิบห้า มันจะนอนอยู่ในเนี้ยขดอยู่ในเนี้ย ขดอยู่ใน เอ็นกระปุกกระปุกเอ็นเนี่ย ผมเรียกง่ายๆคือรอกนะฮะ ก็คือมันจะมีเป็นตัวคล้ายๆตัวรอกนะฮะรอกตกปลาเรานี่แหละ มันก็จะหมุนม้วนม้วนม้วนถ้ามันม้วนเต็ม มันก็จะเต็มแค่นี้นะฮะมันไม่มันไม่มันไม่พองออกมาได้จากจากในตลับมันนะฮะ มันก็เลยได้แค่ สามเมตรสามห้าสิบห้า นะฮะมันไม่เกินไปกว่านั้นได้นะฮะมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ ประมาณนั้นสำคัญที่สุดคือ ครีมปากนกแก้วนะฮะ นะฮะ เพราะว่าเราจะต้องทำการตัด แบบนี้นะฮะ อันนี้สาธิตนะฮะ ก็หมุนไป หมุนไป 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 หมุนไปหมุนไป นะฮะ หมุนไป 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 หมุนไปหมุนไป คือถ้ามันเหนียวอ่ะยิ่งดีนะฮะ เพราะว่าสลิงแปลว่าสลิงมีสเตรงนะฮะ มีความเป็นเหล็กเป็นนะฮะเหล็กสเต็งเหล็ก สปริงเหล็กค่าเคนะฮะ เหล็กแบบมีความเหนียวมีความ ทนแรงเสียดทานนะฮะตัดหญ้าได้ทนทนนะฮะไม่ขาดง่ายไม่สึกหรอง่ายนะฮะ โอ้โหตัดเข้าไปตัดเข้าไปโอ้โหยังไม่หมดนะฮะเขาชอบนะฮะ คือคนชอบที่ว่ามันสึกหรอ ช้าๆนะฮะ มันจะได้ ทนทานนะฮะมันจะได้หมดช้าๆนะฮะ ถ้ามันหมดเร็วๆเนี่ยโอ้โห เบื่อนะฮะขี้เกียจใส่เอ็นนะฮะแล้วที่สำคัญเงินไงกระเป๋านะฮะ หดหายไปเรื่อยนะเอ็นหมดเร็วมากนะฮะเขาก็เลยต้องมีสลิงนะฮะเห็นไหมฮะ เอ็นหมดเร็วเราไม่ชอบเราชอบเอ็นถึกๆนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะใส่ใน ในเนี้ยประมาณสามเมตร คือถ้าใส่เกินใน เอ็นกระปุกเนี่ยหรือกระปุกเอ็นเนี่ย มันก็ จะแน่นเกินนะฮะ แล้วพอแน่นเกินเราขันไม่เข้า นะฮะพอขันไม่เข้ามันก็จะเหลือสมมติใส่ไปสี่เมตรห้าเมตรอย่างเงี้ย พอมันเหลือเราไม่ตัดทิ้งมันก็จะฟาดกับ ตัวเนี้ยนะฮะก็ยี่ห้อก็ทำตามธรรมชาติไปเลยนะฮะ เนี่ยเขาขายมาสิบห้าเมตร คือยี่ห้อเนี่ยมัน มันไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า ดู รีวิวนะฮะเพราะว่าเอ็น สลิงบางเจ้าเนี่ยมันสลิงมันเล็กไปนิดนึงนะฮะ อันนี้สลิงเส้นค่อนข้างใหญ่นะฮะ แล้วก็สลิงเส้นใหญ่เนี่ยมันจะทำให้เรา ตัดได้ทนขึ้นนะฮะแปลว่ายี่ห้อนั้นดีนะฮะอันนี้ไม่ได้เชียร์ยี่ห้อนะฮะ <laughs> ก็เห็นรีวิวเขาประมาณเก้าร้อยมั้งเจ้านี้ นะฮะก็เลยทำตามนี้ แต่ก็ ประมาณว่าเอ็นสลิงที่มีคุณภาพนะฮะ ใช้ประมาณนี้ คือปัญหาก็คือตัวเนี้ย เอ็นกระปุกเนี่ยใส่ได้ประมาณสามเมตรนะฮะ พอมันใส่แค่สามเมตรเนี่ย ปัญหาคือสุดท้ายเนี่ย มันจะเหลือเมตรเดียวแล้วมันจะโผล่อีกด้านละหน่อยนะฮะ ยิ่งคุณตัดไปนานวันเนี่ยเอ็นมันก็จะเหลือ เหลือไปเรื่อยเหลือจนเป็นจนเป็นเศษนะฮะ เราจะจำเป็นต้องทำการแบ่งเอ็น แต่ถ้าคุณแบ่งรอบสุดท้ายนะฮะรอบสุดท้ายเหลือห้าเมตร คุณตัดสาม ก็มันจะเหลือสามเมตรกับสองเมตรใช่ไหม คืออันอันที่เหลือสองเมตรเนี่ย มันก็จะเป็นเศษไปเรื่อยๆนะฮะ อันที่เหลือสามเมตร ก็จะใช้ในนี้พอดีนะฮะ คือลิมิตของมันแค่สามเมตรถ้าเกินนั้นมันก็จะเฟื้อยนะฮะ คือมันจะหมุนไม่เข้าละ หรือว่ามันจะแน่นหรือว่าเอ็น ตัวตะเข็บมันจะเริ่มปินะฮะมันมันดันตะเข็บหรือเปล่านะฮะ ตรงนั้นอาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะฮะหรือไม่งั้นคุณเหลือให้มันย้วยนะฮะ มันก็จะมาฟาดกับตัวเนี้ย นะฮะฟาดกับบังบังกระเด็นเนี่ย นะฮะถ้ามันย้วยนะฮะ ก็เลยทำต้องทำทำการแบ่งนะฮะเริ่มต้นเราก็จะ จะหาตัวของฟุตเหล็กหรือว่าตลับเมตรหรือว่า เชือกเมตรก็ได้นะฮะสายเมตรก็ได้นะฮะ มาไว้นะฮะแล้วก็เชือก เชือกอะไรก็ได้นะฮะ เป็นเชือกตัวนี้ก็ได้นะฮะที่มีความยาวเฉลี่ยประมาณสามเมตร เชือกตัวนี้ผมวัดไว้แล้วนะฮะ ก็สามเมตรพอดีหนึ่งนะฮะ แล้วก็สองนะฮะแล้วก็สาม นะฮะ เชือกตัวนี้ก็ได้สามเมตรพอดี นะฮะ แล้วทำการขึง นะฮะประมาณนี้ ขึงลวดสลิงเอ็นสลิงเนี่ย เอ็นสลิงตัดหญ้าไปอย่างไกลเลยนะเห็นไหมฮะ เพื่อ เพื่อจะเอาเชือกเนี้ย นะฮะไปวัด เห็นนะฮะ แล้วก็เอาปากกาไปฮ่าฮ่า วัดประมาณนี้ ก็มัดไว้เลยนะฮะ อันนี้ก็เฉลี่ยไปว่าเหลือในเนี้ยกี่ กี่เซนกี่อะไรนะฮะแล้วก็ดึง มาถึงนี่ นะฮะแล้วก็แต้ม นี่สามเมตร ตรงนั้นนะฮะ ก็คือมันก็จะได้เป็นช่วงเป็นช่วงของมันสามเมตรไปเรื่อยๆนะฮะตรงนั้นสามเมตรนะฮะ แล้วก็ผมก็จะทำการแปะ เทปใสนะฮะ เทปใสแปะไว้ ตรงนี้สามเมตรเทปใสแปะไว้นะ นั่นนะ แล้วก็ยาวไปนะฮะดึงลากไปเลย ตรงนู้น อีกสามเมตร นี่ถึงนี่เลยนะครับ ดึงนิดนึงสามเมตร แล้วทำไปเรื่อยๆนะฮะ ได้ห้าครั้ง คือสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหลือเลทไลน์ถ้าถ้าร้านเขาไม่โกงนะฮะ มันก็จะเหลือเลทไลน์ประมาณ สองเมตรเจ็ดสิบ นะฮะตรงสุดท้ายเนี่ย มันก็จะจะทำให้เรามีทั้งหมดห้าช่วง นะฮะ สามห้าสิบห้านะฮะก็คือมีสายตัวเนี้ย สิบห้านะฮะ มีห้าช่วงนะฮะ ช่วงละสามเมตร ทำให้มันเฉลี่ยแล้วมัน เกือบเท่าๆกันนะฮะ แล้วมันก็จะไม่เป็นเศษสองเมตรหนึ่งเมตรแล้วเอามาใส่เอ็นกระปุกนะฮะ จะทำให้เป็นปัญหาซะอีกนะฮะเป็นเศษเฉลี่ยเศษเหลือไปเรื่อยๆนะฮะก็ ตรงนั้น มันก็จะเป็นปัญหาในการที่ว่ามันมันเหลือไป ตัดหญ้าเป็นปีอย่างเงี้ยเหลือเหลือเศษไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย เหลือเศษอย่างเงี้ย เนี่ยสมมติเขาเหลือเศษกัน ประมาณเนี้ย เหลือไปเรื่อยๆเหลือไปเรื่อยๆเหลือครั้งสุดท้ายแทนที่จะจับเต็มไปห้าเมตร ไอ้จับเต็มไปสามเมตร เหลือครั้งสุดท้ายหนึ่งเมตรแล้วมันก็เป็นเศษไปเรื่อยๆนะฮะมันก็เป็นปัญหานะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะสุดท้ายก็ ใช้ครีมปากนกแก้วตัดนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อนนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย <laughs> สวัสดีครับ ก็ทริคต่อท้ายนะฮะพอดีมันเป็น คือเขาแถมมานะฮะอันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบว่ามันแถมหรือเราวัดผิดนะฮะ แต่เข้าใจว่ามันมีราวๆสิบห้าเมตรยี่สิบห้าเซน นะฮะ จากที่ผมวัดโดยเฉลี่ย ก็คือสิบห้าเมตรยี่สิบห้าเซน ก็นี่นะฮะ ผมก็ ก็เพิ่มไปอีกห้าเซนนะฮะ ประมาณนี้ นะฮะ ก็ได้ทั้งหมด นะฮะห้าเซน ก็คือเราก็ ในเมื่อมันมันเกินแล้วก็แถมไปหน่อยแต่ถ้ามันฟาดกับตัวบังบังกระเด็นอ่ะนะฮะก็ต้องตัดทิ้ง นะฮะเพราะว่า ผมผมผมเข้าใจว่ามันจะเต็มเต็มกระปุกเอ็นนะฮะ มันก็เลย พอมันเต็มกระปุกเอ็นมากเนี่ยมันมันหมุนต่อไปไม่ได้น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องตัดทิ้งนะฮะถ้ามันฟาด แต่ในเมื่อเขาแถมมาเราก็เฉลี่ยไปโอเคนะฮะ